ถอดรหัสลับสมองเงินล้าน อี พี ที่หก อะไรคือแผนผังการเงิน ตอนนี้นะคะเนื้อหาเนี่ยเข้ามาสู่ สิ่งสำคัญนะคะ ของสมองเงินล้านของคุณแล้วนะคะ แผนผังทางการเงินของคุณนะคะ มันก็คือโปรแกรมที่ถูกตั้งไว้ค่ะ ตั้งแต่วัยเด็กค่ะ โดยความคิดความรู้สึก แล้วก็การกระทำที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินค่ะ การตั้งโปรแกรมนะคะนำมาสู่ความคิด ความคิด นำมาสู่ความรู้สึก และ ความรู้สึกก็นำมาสู่การกระทำแล้วก็จะกลายเป็นผลลัพธ์ทางการเงินของเรา โค้ชขอเน้นย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่ออยากจะให้เราได้จดจำกันไว้นะคะ เพราะว่า เราถูกตั้ง แผนการเงินนะคะ มาตั้งแต่วัยเด็กโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ โดยเราได้รับมาจากพ่อแม่ครอบครัวครูบาอาจารย์นะคะ ที่เกี่ยวกับ ที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเงินนะคะ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะคะ คือถ้า พ่อแม่ครอบครัวของคุณนะคะ เป็นคนที่คิดบวกและไม่มีปัญหาเรื่องเงินนะคะ ตั้งแต่เด็กเนี่ย คุณก็จะได้แผนผังทางการเงินที่ดีมาจากพ่อแม่นะคะ ซึ่งมันเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมในการ ใช้เงินนะคะ การหาเงิน รายได้ของคุณนะคะ ซึ่งมันได้ถูกวางเงื่อนไขนะคะ ที่เป็นตัวกำหนดพฤติกรรมของคุณนะคะ ให้คุณตอบสนองในเรื่องการเงินแบบอัตโนมัติไปตลอดชีวิตของคุณเลยค่ะ คราวนี้เนี่ยโค้ชจะยกตัวอย่างน้ำแก้วนี้นะคะ ก็เปรียบเสมือนคุณในวัยเด็กนะคะ ที่เกิดมาใสสะอาดนะคะ แล้วพ่อแม่นะคะ ก็ได้อบรมสั่งสอนคุณว่าสิ่ง ไหนดี สิ่งไหนไม่ดี ใช่ไหมคะ ก็เหมือนการเติมสิ่งดีๆ หรือสิ่งไม่ดีลงไปในหัวสมองในอารมณ์ความคิดความรู้สึกของคุณ หลังจากที่คุณถูกเติมมันแล้วนะคะ มันก็เข้าไปสู่จิตใต้สำนึกของคุณนะคะ ตั้งแต่ยังเด็ก แล้วคุณก็ยังจำเรื่องในวัยเด็ก เอาไว้นะคะ วันดีคืนดีนะคะ มันก็จะผุดออกมาในหัวของคุณนะคะ ซึ่งมันจะเป็นโปรแกรมอัตโนมัติที่ถูกตั้งไว้ ซึ่ง มีผลต่อการเงินของคุณในปัจจุบันค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเรามีแผนการเงินที่ไม่ดี เราจำเป็นที่จะต้องแก้แผนการเงินนั้นนะคะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้โค้ชด้วยนะคะ แล้วโค้ชจะนำเสนอวิธีการนะคะ ว่าเราจะทำยังไงให้เรื่องการเงินดีขึ้นค่ะ